อ่ะสวัสดีพี่สู้ผู้สุขคนครับผม ไปติดตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุกเนาะพี่น้อง ของพ่อเซียนผาสุกก็คือ เมื่อคืนนี้พวกเขาเนาะพี่น้องหลุด เลขมันออกเลขบนมันออก72เลขล่างออก28เลขออก28ตัวเก่าตัวเดิม สองมือติดล่ะมือวันจันทร์มือวันพุธเลขมาตัวเก่าตัวเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ของพ่อเซียนผาสุกพวกเขาเอา ก็สิโทรเอาเพราะว่าพ่อเพิ่นโทรมาบางนึงหัน เนาะพี่น้องเนาะก็สิโทรกลับนะ ลาวพัฒนา เอา ง่ายมองหมุนมากแบบนี้ บ่ต้อง ปิดต้องล็อกเอาสดๆกันจังซี่ล่ะ วันศุกร์ที่ 1ตรงกันกับรัฐบาลไทย โอ้พ่อค้าลอตเตอรี่ไปตัวนี้ ลาว เซียนผาสุก ล่มอากาศดี ล่มอากาศดี ฝนบ่ตก ตกมา4-5 มื้อ มีมื้อนี้แล้วบ่ตก เอา พี่น้องเฮาถ่าแป๊บหนึงนะ บ่ว่ารูป ว่างสายไปมื้อหนึงคือบ่รับเนาะ
ได้เหรอ คุณพ่อครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
โอ้คุณมารับบ่ทันมาหันไปเข้าห้องน้ำมัน ผมมาสิเอาของต่างแดนคุณมากันหน่อย
ครับอันพ่อโทรมามื้อนึงหั่นคือยังผมกำลังถ่ายคลิปปู40อยู่
โอ้บ่
ครับคันถ่ายคลิปมันบ่ได้รับครับ
ครับครับมันก็หลุดเนาะคุณพ่อเนาะมื้อคืนนี่ก็ได้เนาะ
ครับ
หลุดก็เฮ็ดจังไดล่ะก็งวดนี้ลองเล่าเมืองใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับเลขมันออกตัวเก่า
เออมันออกตัวเก่าซ้ำโพดผมก็มีไว้อยู่ดอกแต่ผมก็บ่มักเนาะ2 282นี่ก็บ่มักผมไปมัก4บุญหลายครั้งอีหลีล่ะแนวสูตรมันเดินมันนั่นเดี๋ยวมันก็เดินโดนแล้วคุณพ่อมันเบิดพลังเอาไม้งวดนี้ตั้งต้นไม้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับแยกบนแยกล่างบ่ครับนี่
อันเฉพาะเลขวิ่งนี่ร่วมกันเด้อบาดนี้เวลาจับคู่ผมจะสิแยกให้บ่หลายชุดดอกคุณพ่อ
ให้ว่าวิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
ครับบนล่างนำกันเฉพาะเลขวิ่ง บาดห้าแล้วผมจะจับคู่แยกให้ดอกกับย่างบ่หลายชุดดอกคุณพ่อจักเราเป็นแนวใดล่ะวะมันก็ตามทำได้ก็ว่ามันโอเคอยู่อันวิ่งแบบหนึ่งนะคุณพ่อเด้อ บนล่างกันวิ่ง8กับ1คักอยู่แล้วเมื่อคืนนี่เบิ่งแล้วเลขมันไปคนละทิศเลยบ่มีเลยมีหายเบิดเลย บนล่าง8กับ1วงกลม8นี่แหละคุณพ่อผมเน้น8เด้อเอา1เป็นตัวรอง
ครับ
แล้ววันนี้ก็ผมจะจับคู่ให้วันนี้ผมจะแยกบนล่างเด้อคุณพ่อเด้อเอาเป็นบน บนมี68 38
68
48เอาเป็นเน้นตัว38คุณพ่อตัวเดียว
ครับ
68กับ48เอาเป็นร่องซะผมคิดว่าให้ตัวกันเด้อตัวกันมันอยู่น้ำตัวร่องนี่แหละเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
บานนี้ก็สิเป็นเลขล่างบานนี้พ่อเลขล่างจับคู่13คุณพ่อ13 19แล้วก็30คุณพ่อ
119เนาะครับเนาะ
13 19แล้วก็30วงกลมโตเลขนี้นี่แหละคุณพ่อ13นี่ล่ะ วงกลมตัว 13 แล้วเฉพาะเลขล่างนะคุณพ่อเด้อ อัน 19 กับ 30 เอาเป็นเลขรองซะ ตัวรองซะ กับตัวรองกับตัวกันก็อยู่นำตัวรองนี่ล่ะ ให้ว่าให้บนไปสามจุด ให้ล่างมาสามจุด เน้นให้ 38 บน แล้วก็ล่าง 13 นะคุณพ่อเด้อ
ครับ
บาดนี้ผมสิจับสามตัวให้ เอาจักสองจุดคุณพ่อ มี 483 คุณพ่อ 483 แล้วก็ตัวที่สองนี่ก็ 530 คุณพ่อ 530
ครับ
เอาสองจุดนี่ล่ะ คุณพ่อเน้นหนัก นี่ล่ะ วงกลมตัว 483 แล้วคุณพ่อ 483 ก็จักสิเป็นแนวใดเดี๋ยวนี้ก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ ผู้เขามาเบิ่งก็มี ไปไล่เบิ่งแล้ว คิดว่าจะเข้าอยู่ดอก เพราะมันยังใส่สูตรเดิมอยู่
ครับ
เลขเฉพาะเลขกันสามตัวนี่ที่ผมให้ไปสองจุดนี่มีสิทธิ์ออกได้ทั้งฝั่งพุ่นฝั่งพี้เด้อคุณพ่อเด้อ ทั้งสองฝั่งเด้อ เลขนี่ผมเอามาจากสูตรสองฝั่งโขง
ครับ
ที่ผมเฮ็ดไว้งวดก่อนมันมีอยู่สองจุดเนาะ มันก็ได้มาสองจุดแบบนี้คือกัน คันบางที่ 38 อาจจะบ่ออกอยู่ทางพุ่น ก็อาจจะมาออกทางพี้ก็ได้จังซี่นะคุณพ่อ ลองเบิ่ง ก็ทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้นะคุณพ่อ
ครับ
ครับ จังใดขอให้คุณพ่อคุณแม่หวัดดีสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุก วันศุกร์ที่ 1 สิงหา 2568 แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้อง 8 กับ 1 เน้นที่ 8 บาดนี้ส่วนจับคู่บนเด้อพี่น้อง บนนี่มี 68 38 48 เน้นที่ 38 ส่วนล่างนี่บ่มีเลขวิ่ง แต่ว่าหันจับ 1 แสดงว่าล่างนี่ต้องวิ่ง 1 เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าล่างนี่ยังติด 1 อะนะ ล่างมี 13 19 30 เนี่ย เน้นที่ 31 ไหมพี่น้อง อันนี้สามตัวบนนะพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นมาบอกที่หลัง เว้าที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ มี 483 530 นี่พี่น้อง สามตัวบนเนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นมาบอกที่หลังก็มาอยู่กันมากันกับเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม